เทคอนกรีตใหม่
ใช่ครับ
แต่ไม่ต้องทำเทแค่ส่วนนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ
พี่วินจะขี่มันฟุตบาทนะเฮ้ย
ครับ ไม่ขี่ ฟุตบาทไม่มีให้ขี่แล้วครับ
อ้าว เออพูดดีเว้ย
ฟุตบาทไม่มีให้ขี่ ต่อให้ฟุตบาทดีแค่ไหนก็ห้ามขี่นะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ไม่เจอครับผมไม่เจอใครครับ
แล้วทำไมท่อเป็นหลุมนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันต้องมายกขาขึ้นมาครับ
ต้องยกนะ
ยกครับการลูกโซ่เดี๋ยวมันไล่ไล่ยกก่อนครับ
อันนี้เทไม่ครบนี่
เราเรามีไว้
อ๋อผู้รับเหมาอยู่ฝั่งนี้เว้ย นี่คือ
ถ้ามันจะช่วยไม่ทันนะครับ
ผู้รับเหมาจีนกลับไปนะ
ครับ
ไอซีโนไฮโด
ครับ
อันนี้เป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่เดิมมันมีบ่อพักอยู่ทีนี้เรายกยกถนนขึ้นมาเราก็เลยต้องเสริมขอบบ่อขึ้นมา
แล้วหล่อหล่อบ่อหล่อฝาเหรอ
รอฝาครับเดี๋ยวรอ
อันนี้ต้องเป็นทางขึ้นขึ้นลงอุโมงค์ใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเป็นฝาเหล็กในถูครับ
อันนี้อุโมงค์เขาลงอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับอันนี้ชั่วคราวไปก่อนครับ
แต่ตรงนู้นเสร็จแล้วถนน
ใช่ครับครับ ไล่ไล่ไปก่อน
ดี
ไม่เนี่ยครับ เรียนท่าน
อาจารย์จ๋า ขอถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยเหนื่อยเหรอเนี่ยระวังเป็นลมนะ
วิ่งมาจากคอนโด
มาจากไหนอ่ะคอนโดไหนเนี่ยเหรอ
ลุมพินี
อ๋อ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะไม่น่ามาโหขึ้นรถขึ้นมาลำบากมากเลย
เออแล้วทางเดินลำบากเลย ด้านนี้แย่เลย
นี่ครับ
นี่
มาดูค่อยก่อน
ขอบคุณ
ค่อยๆไปนะเดี๋ยวเป็นลมนะ
ขึ้นบันไดมาเมื่อกี้เหนื่อยไหม
ค่อยๆไปค่อยๆไปขอบคุณนะจ๊ะ
สวัสดีไหม
ขอบคุณนะจ๊ะเออเป็นกำลังใจให้นะ
ถ่ายไหม
ขอโทษทีนะโอเคสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปไหนเนี่ย
แฮปปี้ฟองดูครับอาจารย์
แล้วก็ช่วงนี้น้ำไหลช้า
โอเค น้ำปลา
ใช่ช้ามาก
อยู่น้ำ น้ำปลา
ประปาใช่ค่ะ
น้ำมาปลาไหลชาบอกผู้ว่า
เอาแจ้งฟังดูเลยเดี๋ยวไปบอกต่อให้
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แฮปปี้นะแฮปปี้ฟองดู
ครับครับ
มันจะเป็นลาย
เดี๋ยวพอเสริมเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะปูยางอีกห้าเซนมันจะพอดีครับ
เฮ้ยค่อยไปนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดน้อยหรือไม่ทางอะโห มันแบบ ออกยากมากนะ
ครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปรับให้ครับ
ถ้าเอาไอ้ฝาบ่อไปวางข้างในมันตรง
เอ่อมันเป็นฝาของไอ้ฝาลูโก้ครับที่ว่าจะต้องเอาไปลงในบ่อนู้นนะครับที่วางชั่วคราว
บ่อไหน
ไอ้บ่อบ่อที่เห็นตรงรถตรงนั้นนะครับ
ทำไมเราเปิดไอ้ตรงนี้ให้มากขึ้นไม่ได้เหรอ หรือยังไม่ได้เท
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ไม่มีป้ายบอก
ตอนเนี้ย
ปรับให้ครับ
นะ
ไม่มีป้ายบอกด้วยนะ
เข้ายากอ่ะ
ครับครับ
ไม่มีป้ายบอกด้วยนะนะ
นะนุ ไอ้ทางเข้าอุโมงค์อ่ะ
มันไม่มีป้ายบอกให้ลงอุโมงค์
โทษครับโทษครับ เชิญเลยครับ
ไอ้ป้ายชั่วคราว
โทษครับ
ก็ได้
อันนี้เดี๋ยวคืนนี้มาปรับให้เลยครับ
คือการทำงานมันแย่มาก
มันกลายเป็นคอขวดต้องลดลง
ไอ้แล้วไอ้ฝาฝาเนี่ยฝาการไฟฟ้า
ไฟฟ้าเดี๋ยวยกออกคืนนี้
แล้วปิดยกปิดปิดหมดปิดเต็มนะปิดคืนแล้วป่ะ
ใช่ครับเราไปใช้ตรงอื่นครับไม่อยู่ตรงนี้เรามาวางครับ
เออก็รีบย้ายไปที่แล้วก็เปิดเลนนะหน่อย
ครับ ครับเดี๋ยวคืนนี้จัดการให้หมดเลยครับท่าน
และไอ้ฝาบอร์ดแล้วก็ต้อง
ต้องผมคืนครับ ครับ
ดูเซนดีๆหน่อย เออ อีกเยอะเหมือนกันเนี่ย ลองซอยเจ็ดนะไว้บอก
ครับ ผู้ช่วยเลขากี้นะฮะ
บอกพอเขตไปด้วย
ส่งหมดแล้วครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เหลือผมคืนครับ
ทำไมมันไม่ขยับเลยวะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวแก้เลยครับครับ
ใช่ไหม ขยับเออออกไปเลย
ครับครับครับ
ตอนนี้ก็คำสั่งทันทีนะฮะก็คือ เปิดทางเข้า นะครับ ใต้สะพานนะครับ
ดีจ้ะ ไอ้นี่เขตสกไหนเนี่ย ใครเป็นสกเขต
คือธีรเศรษฐ์
อ๋อนิ่มเหรอครับก็ดีนะ อ๋อนึกว่าพี่อำนาจ สวัสดีจ้ะ
พี่อำนาจบางแคครับ
ไลฟ์สดเห็นท่านมา
อ๋อมาเลยจ้ะมา
ดีค่ะ
อ๋อนี่มาถึงมอท่าพระชิบเป่งแล้วเฮ้ยบอกให้ไปรอเดอะมอลล์บางแคตายแล้วแกไปรอเดอะมอลล์บางแควะพี่อำนาจ เฮ้ยพี่อำนาจไปผิดที่แล้วตายแล้วเดี๋ยวแกไปคอยท่าพระ
เรียนเชิญนะพี่อำนาจต้องขออภัยมาณที่นี้นะฮะปิดเขตนะครับ ต้องขออภัยพี่อำนาจฮะท่านสกอำนาจเขตบางแคนะแล้วก็เป็นท่านรองสภา นะครับ
เป็นเป็นที่รักของหมู
<laughs>
สวัสดีครับพี่
คน คนอะไรพูดเก่งเหลือเกินนะ
ต้องมาคุยกับแกเรื่องไก่ชนไงเพราะพี่อำนาจแกเลี้ยงไก่ชน ก็มาความที่ไฟไหม้ที่กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่
ครับ ครับ
ก็ไปดู เออตรงเนี้ยนะ
นี่เขาบล็อกไว้ ทางสนยมาบล็อกแล้ว จริงๆแล้วก็สูบน้ำเวลานั้น จากการก่อสร้าง มันจะมีวิธี
ใช่ แล้วไงผู้รับเหมาช่วยทำเลย
ประสานแล้วเขา ก็รอโครงการเสร็จก่อน
ทีเดียวนะ
ตอนนี้เราก็ดูเฉพาะอันไหนที่จำเป็นเราก็ทำก่อนแล้วนะ เพราะว่าถ้าส่วนที่มัน เป็นกระทบกับ ผลกระทบต่อการระบายน้ำ
ฝั่งโน้นต้องทุบใหม่ ฝั่งโน้นต้องกี่เก่า
ทำใหม่แล้วครับ
เอาใหม่แล้ว
ครับ
ขอเทไว้เลยอย่างเดียว
ครับโอเวอร์เรียครับ
นี่ก็น่าจะรีบได้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ตรงนี้ใกล้นี่นะ
ฝั่งนี้ใกล้เรียบร้อยหมดแล้วครับ หลักๆก็จะเป็นฝั่งบล็อกทางหยดฝั่งโน้น
เนี่ย
เป็นพวกคอขวดอ่ะ พวกคอขวดอ่ะที่เห็นมันโล่งๆแบบคอขวด
แต่ผู้เหมาทำงานนะเมื่อกี้ก็ชาวบ้านก็บอกทำเมื่อคืน
เดี๋ยวตรงไหนเปิดได้เราไล่เปิดหมด
ช่วงที่อาจจะช่วงพักเขาก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าทำเมื่อคืนก็คนก็บ่นว่าเสียงดังแต่ว่าก็ต้องนิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ห้องน้ำแล้วก็
เดี๋ยวก็ได้งบมาขุดลอกแล้ว แต่ก่อนผมมาก็มีขุดลอกคนเราเองมาไปขุดตรงนี้อยู่จำได้ ขุดยากด้วยมันตัดยาก
ค่ะ
หนักมากเลยนะ
ผู้ว่าคะขอบอกเลยค่ะป้ายรถเมล์ตอนเช้าไม่มีไฟเลยนะคะพอดีลูกตรงป้ายเนี้ยมันจะพังช่วยหน่อยพอดีลูกชาย
รถเมล์ ไฟถนนไม่มีใช่ไหม
ไฟตรงป้ายรถเมล์ไม่มีเลยพอเด็กนักเรียนน่ะตอนโรงเรียนตอนเช้าตีห้าครึ่งไม่มีไฟอะค่ะ
โอเค ดูไฟถนนหน่อย ซอยเจ็ดเลยนะ
ใช่ค่ะใต้ค่ะ
ซอย
ซอยเจ็ดอะค่ะตรงที่ห้าใช่เนี่ยป้ายรถเมล์เนี่ยค่ะพอดีลูกชายไปโรงเรียนตีห้ามาส่งที่เช้าไม่มีไฟ
ซอยเก้าซอยเจ็ด โอเคได้ครับได้ครับ แต่ว่าไอ้นี่มันต้องดูไฟถนน ถ้าไล่ไฟถนนไฟถนนเนี่ย ต้องดูไฟถนนถามว่า
ตรงป้ายรถเมล์พอดีถ้าไม่มีไฟรถจะไม่ส่งให้น้องค่ะ
โอเค อ่ะเรื่องที่ต่อมาไฟป้ายรถเมล์
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ไล่ไฟทั้งเขตแล้วนะ ไม่อยู่ หรือไม่โครงการนี่แหละอยู่ในโครงการด้วย
ครับ ไปไปไป
หนึ่งทางเท้าคุณผู้ชมฮะสองลานกีฬา
สวัสดีจ้าให้เคยเจอแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
สามป้ายรถเมล์ความสว่างนะฮะ
ค่ะ
ทำไม่ได้ก็ขี่
ทางเท้าทั้งในเรื่องของการก่อสร้างแล้วก็
ขี่ ไม่จริงเหรอ
ในส่วนของการขับรถ บนทางเท้านะฮะต้อง จับปรับ
ครั้งแล้วเราก็เจอพี่เขา
ใช่ครับ
ขี่จักรยานจำได้เลย
ไม่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับไฟมันเป็นเกี่ยวไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะ ระวังด้วยนะเฮ้ย ขอบคุณนะจ๊ะ
เออ คือหนูเคย ลองบริจาค เออ ทำสลบสำหรับพวกวีลแชร์อะ
มันจะมีสองแบบคือจะยกถนนมาเข้า
ค่ะ
หรือว่าก็ทำ slope มีทำทำ slope ไปแล้วรับรองไปได้ครับ
อ๋อเพราะว่าบางทีสำหรับคนพิการ
ใช่ใช่มีตลอดเส้นทาง
แล้วพวกสายสายไฟที่มันร่วงร่วงข้างหน้า
เดี๋ยวเราเคลียร์ให้หมดนะฮะ ครับ
ไม่แล้วทำไมในพื้นถนนต้องต้องปูยางมาก่อน
ก็เป็นดีไซน์ให้ให้มันโล่งให้มันเรียบให้มันเรียบ
ครับเวลาปูยางเวลาคอนกรีตเสร็จก็จะถึงให้เทผิวยางให้มัน
แล้วมันจะไม่มีผล
คอนกรีต
มันจะแบบเป็นหลุมเป็นบ่อง่ายอะไร
ของไม่ก็ตามมาตรฐานนี่อยู่ ได้ครับ
ค่ะขอบคุณ
ผมขอบคุณมากนะคุณตาคุณนาให้สับปะรดมาด้วยโอ้
อร่อยมากเลยค่ะ
เกรงใจเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ว่า
เจอคันแล้วก็เจอพี่ขี่จักรยาน
ได้ค่ะ
จำได้ เดี๋ยวฝากไปดีหน่อยนะ เดี๋ยวพี่หาน้ำใช่ อยู่เนี่ยเนี่ย ในห้อง มาไล่งานหน่อย แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่เขามาวางของเราอยู่เนี่ย
เอาละฮะก็วางในพื้นที่เอกชน
เออคุณต้องเหมาทำไมเนี่ยนี่ใครเนี่ยคุณไปเช่า
ที่ดินเพียบ ครับ
นี่ใครเนี่ย
ที่ของไม่ของเจ้าของเขาฝากผมดูแลแต่ผมต้องอาศัยทางขึ้นลงบ้านหลายสิบปีแล้ว
เอ้า อ๋อ
พี่ดูดิ
ได้ได้ นี่อะไรแปลงอะไรเนี่ย
เหล็กเสริมถนนครับ
แล้วถนนไปเจอผู้บาท
เสริมเสริมถนนครับ
ได้มาตรฐานไหมเนี่ย
ได้ครับ อันนี้ยืนยันว่าได้ครับ
ไม่รู้อันนี้ว่าที่ไปเช็คอ่ะ ขอบคุณพี่เดี๋ยวบอกให้ครับ
ครับ
ได้มาตรฐานได้มาตรฐานนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เหล็กเลยเหล็กแปดมิลเหรอ
คืออย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นผูกปกติอ่ะมันจะใช้เหล็กเก้ามิลแต่ถ้า
อ๋อ
wire mesh มันจะเป็นเหล็กหกกับห้าครับ
อ๋อ
ครับ อันนี้มันหกมิลกับห้ามิลครับ
โอเค เขามีคนเขาถ่ายรูปให้ดูเขาบอกกลัวว่าไม่ได้มาตรฐาน
ยืนยันครับท่าน
เล็กนะ
ครับครับผม ฟังเป็นสนิมแล้ว
ไปนะแล้วนี่มาวางได้ไงเนี่ยที่ใครเนี่ย
แอบมาเดี๋ยวมันก็กลางครับ
เฮ้ยเคลียร์ดิ
ตอนนี้มันโล่งไง
เออ
เมื่อก่อนไม่เก็บ
ไปวางชาวบ้านเขาได้ไง
ก็อย่างผมเก็บ
เดี๋ยวเขายึดไปนะ
เก็บเก็บไปหลายรอบแล้วนะ
อ๋อนี่ไงเตาต้มยางมะตอย
รอรอรอ
เอออันนี้ยังดีนะใช้เตาแก๊ส
ครับ
แต่ใช้ไฟไม้ฟืนเลย ใช้ฟืนต้มเลยแล้วอ่ะ
ครับ
ที่มีสองคนเนี่ยที่เอากาหยอดอ่ะ
ครับ
ใช้ปี๊บเนี่ย
พี่จัน
เนี่ย
แต่จริงๆมัน
ไม่มีปัญหาหรอก
มัน มันไม่ผิดแต่ว่าไม่น่าดูครับ
คือต้องมีคนเฮ้ยลงมาได้ไงเนี่ย เออรถจอดที่ไหนเนี่ย อ้าวมา
ตรงนี้เองค่ะจอดที่ปั๊ม
โรงเรียนอะไรเนี่ย
โรงเรียนวัดบาง
เขาบางกอกเหรอเขาก็ทำมองมาโรงเรียน มาดีไหมลูกอาหารอร่อยไหม อาหารอาหารดีไหม อาหารเช้าดีไหม สลัดบาร์เคยกินไหม
แอดหนูสวัสดี
สวัสดี
ไม่เคยกิน
ค่ะ
ครับ
เคยกินป่ะ ไม่ชอบกินผักเหรอ
อาจารย์อยู่ไหมคะถ่ายรูปได้หรือเปล่า
ถ่ายได้ครับ
ไม่มีป่ะที่โรงเรียนมีป่ะ มีสลัดบาร์แต่ไม่ชอบกิน อาหารไม่อร่อยครับ อร่อยไหม ตรวจว่าอาหารดีไหมแม่เคยไปดูไหม
ก็
เขาไปตรวจบ้างดี
อาจารย์คะอยากถ่ายรูปอาจารย์คู่กับถนนนะคะ
ได้จ้ะ
เป็นที่ระลึกของหนู
อ๋อเดี๋ยวจะไม่มีแล้วใช่ไหมจะดีขึ้น
เดี๋ยวจะไม่มีแล้ว
หวังว่า อยู่แถวไหนเนี่ย
ใจใจเจอเขาเจอ
โอเค
รอบที่แล้วเจออาจารย์ฝั่งนู้นพอมาเดินฝั่งนี้ก็เจออาจารย์อีกเจอทุกรอบเลย
อ๋อดีเลย เราสมพงษ์กันขอบคุณนะจ๊ะไปกลับบ้านลูกไป
เอาค่ะ
ขยันเรียนนะลูก นี่คุณแม่เหรอจ๊ะมีสองคนนี่เหรอ
มีสองคน
น่ารักดีนะเนี่ยเออ
จอดไหนจอดในปั๊มเหรอ
ปวดหัวไหมเนี่ยสองคนนี้ปวดหัวไหมเนี่ย ดื้อไหมเนี่ยลูก ดื้อไหม ไม่ดื้อ กลับบ้านเยอะไหมวันนี้ โรงเรียนบางประกอบนะ อาจารย์ดูหน่อยเด็กไม่ยอมกินสลัดบาร์ ใช่ไหมไม่ยอมกินผัก ไอ้โรงเรียนกทมใช่ไหม โรงเรียนดีไหมจ๊ะ ตกลงอาหารโรงเรียนอร่อยไหม กินได้ไหมลูกอาหารโรงเรียนพยายามหาความจริงอะเด็ก เด็กไม่ยอมตอบ อะไรนะรถอยู่นี่โอ้เก่งมากเลย บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
ดาวคะนองค่ะใกล้ๆ
อ๋อ โอเคขับดีเอาไปตลาดก่อน
พอดีจะไปตลาดก็เลยเห็นอาจารย์
ไป ไปไหนตลาดภูเหรอ
ตลาดเปิดฟันตรงเนี้ย
อ๋อโอเคเอาตรงนี้ข้างหน้านี่สวัสดีจ้า
ใช่
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีจ้าคุณแม่สวัสดีครับ น่ารักจัง อะไรไปไหนเนี่ย
รู้ตัวบอกโอเค
รู้ด้วยโอเคโอ้โหซิ่งน่าดูเนี่ย เดี๋ยวจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไหนเนี่ย
ไม่ไปลง ลุยน้ำเหรอเนี่ยยกยกยก
คนเยอะละเดี๋ยวกลับบ้านละ ก็มีความคืบหน้าระดับหนึ่ง ก็ต้องมีลุ้นนะนะ ก็กดดันไปเรื่อย
กดดันไปเรื่อยนะคุณผู้ชมฮะ
เข้าใจนะพี่ชอต
ยี่สิบมิถุนายนนี้หมดสัญญานะฮะแต่ว่าก็เลยกำหนดไปก็มีค่าปรับตามกฎหมายนะฮะแล้วก็ตามสัญญากันต่อไปนะฮะ ซึ่งวันหนึ่งก็หนักหน่วงกันเอาเรื่องเลยนะฮะ
เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะจบข้างหน้านี่นะ สวัสดีครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับ
ผมว่าแล้วว่าทำไมตรงนี้มันเป็นแบบ
ทำไม
ติดติดกันเพราะว่าพื้นตรงนี้มันขุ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 รถมันเลยชะลอกัน
เอออย่างเงี้ยอะไรเนี่ย
แล้วต่อบอกไฟฟ้าครับ
ไม่มันเละอย่างเงี้ย มันก็อันตรายนะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไล่ดำเนินการครับพรุ่งนี้ เราเราทำเลยครับ
ไม่มันต้องรื้อบ่อแล้วผมเหมือนแบบนี้
ใช่ครับเดี๋ยวก็เปิดฝาออกครับ
ข้างล่างเป็นอะไร
ข้างล่างยังเป็นโครงอยู่ครับ
ต้องผมดิหน้าที่ใครอ่ะ
ผมครับ อันนี้ก็คือของการไฟฟ้าครับ
แล้วใครทำให้เราหรือไง
ทำครับเป็นผู้รับเหมาร่วม
การไฟฟ้าก็จ้างผู้รับเหมาเดียวกัน
เจ้าเจ้าเดียวกันครับผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันครับ
ทำมันเองเนี่ยชาวบ้านเขาเนี่ยดูดิ
ครับครับท่านเดี๋ยวดำเนินการเลยครับ
มันก็เลยติด เนี่ยข้างหน้ามันไม่มีรถเลยอ่ะเออมันไม่มีอะไรมันก็โฟลเร็วนี้เยอะ
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่ต้องดูละเอียดละเอียดนะ
ครับ
ถือว่าคือไม่ต้องให้ผมลงมาก็ได้ว่า
ครับท่านครับ
เรื่องพวกนี้มันไม่ต้องให้มันลงมาเลยอ่ะ
ครับ
เออ อ่านกันนะครับ อ่าพี่ต้นชัยท่านผอสำนักโยธา ดูรายละเอียดหน่อยเออ เนี่ยข้างหน้าดิโล่งเลย
โล่งเลยฮะผมก็ว่าเขาชะลออะไรกันติดอะไรหรือเปล่า
เนี่ยอย่างเงี้ยมันเปิดปล่อยไหลไปเลยเนี่ย โอ้ แย่เลย อ่ะไปให้ผู้รับเหมามีคุณภาพต้องดูกันนั้นเฮ้ยอันนี้อันนี้ทำไงเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวทางสาธารณูปโภคเนี่ยเขายังมาปรับระดับอยู่แล้วครับ
อ๋อสะดุด
โอ้งานต้องละเอียดนะเนี่ย
ครับ
สะดุดโชว์ไปทีนึงนะฮะ
ถ้าเขามาสกัดแล้วฝาดเราไม่เสียหายหรอ
ไม่เสียครับ
ตรงเนี้ย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราปรับระดับครับ
ต้องยกมา
ใช่ครับเราปรับยางขึ้นมา
ก็มาลงให้เห็นหน้างานจริงนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มาเร่งผู้รับเหมานะฮะเพราะว่าตามกำหนดก็ยี่สิบมิถุนาฮะแต่ก็ถูกเลื่อนไปยังหนึ่งมิถุนาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ต้องดูไป เพื่อผู้รับเหมานะต้องเอาจริงเอาจังนะ
จริงจังมากครับวันนี้เขาปรับก็คือปรับ
เออคือ แต่ก็ต้องปรับมาคือว่าไปตามหลักการเหตุผลเลยไม่ได้แกล้งเขานะแต่ต้องว่าตามข้อเท็จจริงเลยอ่ะ
ครับ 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 นี่โยธาออกหรือแจ้งค่าปรับแล้วครับ
เออนะ
ค่าเขา
คือให้ความยุติธรรมเขาอะอะไรเราผิดเราก็ว่าผิดแต่ว่าอย่าให้
ครับ ครับ
นั่นเพราะว่ามันจะได้เป็นแรงกระตุ้นให้เขารีบทำ
ครับครับ
แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับ
ครับ
คนอื่นด้วย
เอาละคุณผู้ชมฮะงั้น
เรื่องคุณภาพงานก็ดูดีนะโอเคเดี๋ยวได้มีไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยบอกโอ้ยเข้าแถวเป็นงูกินหางเลย
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ